ข่าวนี้ฟังนะคะตั้งใจฟังหัวใจท่านจะพองโตฟูเลยแหละ
ทำไมครับ อา
ดีต่อใจมากๆหนูน้อยชาวกะเหรี่ยงวัย 11 ขวบเท่านั้น
ครับ อา
ใกล้จะถึงวันแม่แล้วไม่รู้จะเอาอะไรให้แม่ดีก็ไม่ได้มีสตุ้งสตังค์เขียนจดหมายฝากไปกับครูและให้ครูเอาไปให้พี่ทหารพรานในจดหมายน้องอยากได้อะไรให้แม่รู้ไหมคะ
อ๋อ
อา
ผ้าห่ม
อื้อฮือ
อ๋อ
ผ้าห่มเดียนจะอ่านเนื้อความในจดหมายให้ฟังนะคะ
อืม เออๆดีๆๆ
สวัสดีค่ะพี่ทหารพรานหนูเคยได้ยินพี่ๆทหารพรานเคยบอกว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือให้แจ้งมากับหน่วยทหารพรานหรือแจ้งผ่านออนไลน์ของหน่วยก็ได้แต่หนูไม่มีโทรศัพท์เลยเขียนข้อความแล้วฝากไปคุณครูให้ช่วยส่งต่อให้ค่ะคือว่าหนูเคยเห็นพี่ทหารพรานเคยเอาผ้าห่มมาแจกให้กับชาวบ้านหลายครั้ง
อืม
แต่บ้านหนูยังไม่ได้รับเลยค่ะยังไม่เคยได้รับเลยค่ะหนูอยากได้เพื่อเป็นของขวัญวันแม่
อืม
หนูอยากได้เพื่อเป็นของขวัญวันแม่
โอ้โฮ
ถ้าพี่ทหารพรานมีผ้าห่อหรือมีมุ้งหนูขอบ้างนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
อืม
พอจดหมายนี้ไปถึงครู
อืม
ครูก็เอาไปมอบให้กับทหารพรานล่าสุดฝันที่เป็นจริงภาพนี้ค่ะ
เนี่ย
ใจฟูไหม
โอ้สุดยอด
โอ้โฮดีจริงๆถึงมือแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะ ทหารพรานลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องเลยนะคะน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อเล่นว่าน้องมึกา
อืม
ชื่อจริงก็คือเด็กหญิงชนาพรจอมแดนนาเป็นเด็กสาวชาวกะเหรี่ยงอายุ11ขวบเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5 ของโรงเรียนบ้านห้วยโป่งตำบลแม่ตื่นอำเภอบางระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ
อืม
ครับ
นี่ค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35ฐานปฏิบัติการบ้านเลอตอแล้วก็ทีมแพทย์เดินทางไปที่โรงเรียนบ้านห้วยโป่งก่อน
อา
นี่ค่ะไปเจอน้องที่โรงเรียนก่อน
อา
คราวนี้นี่ค่ะ
แล้วนี่ไปไหน
ไปบ้านของน้อง
โอ้กว่าจะไปได้
คือเส้นทางเดินเท้าธุรกันดารมากๆใช่ก้ว่าจะไปได้นะคะข้ามลำห้วยทุ่งนาป่าเขาจากโรงเรียนไปบ้านเนี่ยกว่า3
โอ
กิโลแล้วคิดดูน้องต้องเดินเท้ามาเรียนอ่ะ
เดินเท้าอย่างเดียว3 กิโล
อืม
โอ้โหพอไปถึงบ้านให้ดูสภาพบ้านก่อนให้ดูสภาพทางไปบ้านก่อนโอ้โห
โอ้โฮ ขึ้นเขาลงห้วย
เฮ้ย
เออจริงๆ
เด็กอายุ11 ขวบต้องใช้เส้นทางเนี้ยนี่ถึงบ้านแล้ว
โอ้โฮ
พอไปถึงพ่อแม่ตกใจเลยทหารมาเต็มบ้านเลยมีอะไรหรือเปล่าโอ้ทหารบอกโอ้ใจเย็นค่ะใจเย็น
อ้อใช่สิ
คือก็เลยแนะนำบอกว่าเหตุผลที่มาที่บ้านเนี่ย ว่าเพราะน้องเนี่ยเขียนจดหมายไปหาพี่ๆทหารพรานแม่ก็เลยยิ้มออก
ครับ
ลายมือสวยนะ
ลายมือ
เออ
ลายมือสวยด้วยอ่านง่าย
สวย พี่ๆทหารก็เลยมีการมอบมุ้งผ้าห่มยารักษาโรคอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียน
อืม
ให้กับครอบครัวของน้องมึกานะคะแน่นอนว่าพ่อแม่เนี่ยดีใจมากแล้วก็ เห็นความพยายามของน้องที่ตั้งใจทำแล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะคะ
อืม อืม
น้องได้เอาของทั้งหมดโดยเฉพาะผ้าห่มที่อยากได้โอ้ยข้างบนหนาวนะ
อืม
เอาไปมอบให้กับคุณแม่ กราบเท้าคุณแม่ แล้วมอบพร้อมกับอะไรรู้ไหมคะ
ฮะ
ดอกมะลิ
โอ้โหซึ้ง
น้องมือกาบอกคุณแม่ว่าโอ๊ยจะร้องไห้
เออ
หนูจะตั้งใจเรียนและจะเป็นคนดีของประเทศไม่ใช่เฉพาะของพ่อแม่ของสังคมเท่านั้นนะ
อืม ของประเทศด้วย
ของประเทศ
ทหารพราน
โอ้นี่ค่ะน้องมุกาถามน้องหน่อยว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างพี่ๆมาหาน้องแล้วนะคะ
เออ น่ารักเชียว
น้องมุกาบอกว่ารู้สึกดีใจมากจดหมายที่เขียนใส่แผ่นกระดาษบางๆดูเหมือนไม่มีค่าอะไรเลยเนี่ย
เออเป็นจดหมายน้อยอะเนาะ
ไปถึงพี่ๆทหารพรานจนคุณแม่เนี่ยได้ของที่อยากได้ โอ้โหพี่เบิร์ต
ข่าวนี้ได้อะไรสองอย่างสำหรับผมหนึ่งหน่วยเหนือเนี่ยรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทหารพรานหนึ่ง ตำรวจตระเวนชายแดนสอง เขาเป็นอะไรเป็นทุกอย่างให้กับคนชายขอบจริงๆนะ
ค่ะ เนาะ
อ๋อใช่
ฉะนั้นคุณสนับสนุนเขาเยอะๆทหารพรานหนึ่งนะตำรวจตระเวนชายแดนสองแล้วอีกอย่างหนึ่งนะหนาวนี้คุณจะไปเที่ยวกันใช่ไหม
ใช่
คุณติดเสื้อผ้าที่คุณไม่ใส่แล้วอะ
ค่ะ
ใช่
ติดผ้าห่มที่คุณบอกว่ามันเก่าแล้วฉันห่มแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้ว
ค่ะ
ติดรถไปซะหน่อย
ขึ้นดอยไปเจอบ้านไหนดูยากจนไปบริจาคได้เลย
นะ หรือไม่ก็ไปฝากไว้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ก็เดี๋ยวเขาก็กระจายให้เองนะคะ
ครับ เออ
นะผมได้สองเรื่องจากเรื่องนี้แล้วผมเองก็จะทำด้วยเหมือนกันถ้ามีโอกาส
ดีต่อใจมาก
เนอใจฟูจริงๆข่าวนี้
ค่ะ
ชื่นชมทั้งน้องทั้งทหารทั้งคุณครูด้วยที่เอาจดหมายไปให้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ